สวัสดีครับแฟนบอลทุกคน วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์แฟนบอลกัมพูชาและแฟนบอลเวียดนามกัน หลังทีมชาติไทยรองแชมป์ซีเกมครั้งที่แล้ว โดยจับสลากบอลซีเกมนั้นต้องมาโคจรชนกับเพื่อนรักอย่างทีมชาติเวียดนาม ระดับทีมแชมป์ซีเกมครั้งก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้มีการจับสลากฟุตบอลซีเกม ไทยนั้นทีมเต็งแชมป์ต้องไปโดนจับไปอยู่กลุ่ม B อย่างเวียดนาม ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ และก็สปป.ลาวนะครับ ส่วนเจ้าภาพกัมพูชานั้นก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่ยากนัก ประกอบไปด้วย อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ ดินมอร์เลสเต้สำหรับกลุ่ม B นี้ที่ไทยเจอนั้นล้วนแล้วเจอแต่ศึกหนักทั้งนั้นเลยนะครับ โดยผมนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทย และผมก็เชื่อว่าทีมชาติไทยนั้นจะผ่านเข้ารอบต่อไปจนได้สำเร็จนะครับ เอาแล้วนะครับทุกคน หลังมีการจับฉลากฟุตบอลชายซีเกมไปนั้น เราไปฟังคอมเมนต์แฟนบอลกัมพูชาและแฟนบอลเวียดนามกัน เราไปรับชมกันได้เลยครับ เอาแล้วนะครับทุกคน เรามาเริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนบอลกัมพูชาก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์ของคนท่านแรก โชคดีกัมพูชา คอมเมนต์ของแฟนบอลคนต่อไปเลยนะครับ ไม่เครียดเกินไป แต่ก็ระวังตัวให้มากเช่นกัน คอมเมนต์นี้มั่นใจกัมพูชาสุดๆเลยนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลย กัมพูชาเราต้องชนะชนะ คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับว่า แม้ว่ามันอาจจะดูง่าย แต่ดินมอร์เลสเต้เราก็ยังเคยแพ้ให้พวกเขา คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อมาเลยนะครับว่า ยินดีด้วยกับทีมชาติกัมพูชาที่จะผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้าย และจะคว้าเหรียญรางวัลได้สำเร็จ คอมเมนต์ท่านนี้เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติกัมพูชานะครับ คอมเมนต์แฟนบอลต่อมา มันเป็นไปได้ โชคดี กัมพูชา คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลยนะครับ โชคดี สปป.ลาว คอมเมนต์นี้เปรียบเทียบกับกัมพูชานะครับ คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อไปเลย อย่างไรก็ตามฝั่ง A ดีกว่าฝั่ง B อยู่แล้ว ขอให้โชคดีนะกัมพูชา คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับ รู้แค่ว่าเราพร้อมแล้ว แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับด้านบนนี้เลยว่า เวียดนามและไทยบอกว่าพวกเรากำลังเตรียมพร้อมอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์แฟนบอลท่านนี้คาดหวังกับกัมพูชาไว้สูงเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมา ความคาดหวังสูงสำหรับกัมพูชา คอมเมนต์นี้ตั้งเป้าหมายให้กับกัมพูชานะครับ คอมเมนต์แฟนบอลคนต่อไปเลย รอบรองชนะเลิศเจอกันในเร็วนี้กัมพูชา คอมเมนต์ท่านนี้อยากอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับ หวังว่าจะข้ามกลุ่มไปเลยนะ คอมเมนต์แฟนบอลกัมพูชาของท่านต่อไปเลยนะครับว่านักเตะของพวกเขาก็ต้องการชนะเราก็ต้องการชนะอยากให้สมศักดิ์ศรีในฐานะเจ้าภาพเช่นกันดังนั้นเราต้องเล่นด้วยความมั่นใจและความสามัคคีเล่นกันให้เป็นทีมและไม่โกรธกันเล่นไปด้วยความหวังและเราจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แน่นอนฉันขอให้พวกคุณชนะเสมอ คอมเมนต์ท่านนี้ตั้งความหวังกับกัมพูชาไปค่อนข้างสูงนะครับคอมเมนต์คนต่อมาเลยยินดีด้วยกัมพูชาฉันหวังว่า 50% จะเจอกันในรอบรองชนะเลิศนะ คอมเมนต์ท่านต่อไปเลยนะครับมันเป็นกลุ่มที่ดีเลยนะ คอมเมนต์แฟนบอลกัมพูชาท่านต่อไปเลยนะครับกรุ๊ป A ต้องเป็นกัมพูชาพบกับกรุ๊ป B จะอยู่ที่ลาว คอมเมนต์แฟนบอลกัมพูชาของท่านต่อไปเลยนะครับผมคิดว่าการที่มาเลเซียจะอยู่กรุ๊ป B กับไทยและเวียดนามนั้นมันไม่ง่ายเลย 100% ของฟุตบอลนั้นมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาส่วนกัมพูชานั้นเรามองกลุ่มนี้ว่ามันใกล้เคียงกันมีแค่อินโดนีเซียกับเมียนมาเท่านั้นที่เก่งกว่าเราแต่มันก็ไม่ยากกัมพูชาหวัง 70% เข้ารอบรองชนะเลิศแต่ก็ขอให้ทีมชาติกัมพูชานั้นประสบความสำเร็จไปด้วย คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับหวังว่าทุกท่านจะผ่านไปด้วยดี คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับว้าวกลุ่ม B เวียดนามปะทะไทย คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่ากัมพูชานั้นต้องผ่านเข้ารอบอย่างแน่นอนคอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับกลุ่ม A แบบนี้กัมพูชามีหวังจะไป1ใน4หรือ1ใน2เราต้องพยายามให้อย่างหนัก คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับแม้จะไม่เครียดมากแต่ก็ต้องระวังคู่ต่อสู้ให้มากที่สุดขอให้กัมพูชานั้นทำผลงานได้ดีทุกนัด คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยเรามีอุปสรรคสำคัญอยู่2อย่างอย่างแรกเลยคืออินโดนีเซียอย่างที่2คือเมียนมา คอมเมนต์นี้สุดมั่นใจว่ากัมพูชาจะผ่านแน่นอนนะครับคอมเมนต์ของคนต่อไปเลยถ้ามองภาพโดยรวมผมว่าเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่กัมพูชาจะเข้ารอบต่อไปนะ คอมเมนต์นี้ก็เช่นกันตั้งความหวังไม่สูงคอมเมนต์คนต่อไปเลยเราตั้งความหวังไม่สูงโดยเฉพาะรอบรองชนะเลิศยังต่ำ คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลยนะครับจัดการได้ดีแต่ไม่แน่ใจว่าเราจะผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายหรือเปล่า คอมเมนต์ของคนต่อไปก็ไม่ได้ตั้งความหวังกับกัมพูชาเลยมากนะครับคอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยกัมพูชาอาจจะเป็นอันดับที่2ได้นะ คอมเมนต์แฟนบอลกัมพูชาคนต่อไปเลยนะครับถ้าจะขนาดนั้นแล้วก็แพ้อีกจะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงละ คอมเมนต์กัมพูชาคนต่อไปเลยนะครับมาดูปฏิกิริยาของเพื่อนบ้านเรากัน คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับอุปสรรคของกัมพูชานั้นมีอยู่3อันได้แก่ประเทศไทยและเวียดนามและก็ตัวเอง คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับตามข้อสงสัยของไทย คอมเมนต์ท่านนี้เมื่อรู้ว่ากัมพูชานั้นอยู่กลุ่ม A คอมเมนต์คนต่อไปเลยกลุ่ม A นั้นก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย คอมเมนต์ชาวกัมพูชาคนต่อไปเลยนะครับไทยนี่ไม่รู้ว่าโกรธเคืองเวียดนามหรือมาเลเซียแค่ไหน คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับว่าไทยและเวียดนามนั้นต่างหลั่งน้ำตา คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลยนะครับกัมพูชาอาจจะเป็นหมายเลข2ในซีเกมส์ 2023 นี้ คอมเมนต์แฟนบอลท่านต่อไปเลยนะครับเราควรอยู่กับไทยและเวียดนาม แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนบอลกัมพูชานะครับคอมเมนต์ว่าจบแล้วไทยตายแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ คอมเมนต์เวียดนามท่านแรกเลยคอมเมนต์แฟนบอลท่านแรกหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้โค้ชทีมชาติเวียดนามยังบอกว่านักเตะกับโค้ชก็ไม่เข้าใจกันนั่นก็ไปเล่นทัวร์นาเมนต์อื่นๆต่อ คอมเมนต์นี้ตั้งห่วงกับโค้ชคนใหม่ของเวียดนามนะครับคอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยความท้าทายที่แท้จริงสำหรับโค้ชคนใหม่ คอมเมนต์เวียดนามต่อไปเลยนะครับการไหว้บอกหมู่บ้านนั้นมันก็น่าพอใจเรียกได้ว่าเจ้าบ้านนั้นแบ่งกลุ่มได้ดีเลย คอมเมนต์คนต่อมาเลยนะครับเปลี่ยนเราไปอยู่กลุ่ม A ให้อินโดไปอยู่กลุ่ม B มันน่าจะเป็นอะไรที่สวย คอมเมนต์นี้เปรียบเทียบนะครับคอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยโต๊ะนี้มันง่ายเกินไปที่เวียดนามจะหายใจ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยกรุ๊ป B 3 หนุ่มได้แก่เวียดนามไทยมาเลเซียมันจะมี1ทีมที่ไม่ผ่านเข้ารอบต่อไป คอมเมนต์ท่านนี้อยากชนะไทยนะครับคอมเมนต์ของคนต่อไปเลยไล่ต้อนไทยในรอบแบ่งกลุ่มถือว่าเวียดนามนั้นป้องกันเหรียญทองได้สำเร็จ คอมเมนต์คนต่อมาน่าจะพิเศษสำหรับเจ้าภาพสำหรับเข้าชิงชัวร์แต่ก็ยังไม่ดีแบบนี้ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับกัมพูชาก็จับไทยมาเลเซียและเวียดนามเข้าร่วมกลุ่มฉันเดาว่าโชคดีอินโดนีเซียจะทะลุเข้ารอบแบ่งกลุ่มได้ คอมเมนต์ท่านนี้พูดถึงเวียดนามที่จะเข้ารอบชิงนะครับคอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับรอบชิงชนะเลิศเวียดนามนั้นจะพบกับไทย คอมเมนต์แฟนบอลตอบมาเลยดีมากโอกาสที่U22 จะขยี้มาถึงแล้ว คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปนะครับเวียดนามจะกลับบ้านในเร็วๆนี้หากพวกเขารักษาท่าทีที่เป็นมิตร คอมเมนต์เวียดนามคนต่อไปเลยชายที่แข็งแกร่งที่สุดทั้ง4คนอยู่ในกลุ่ม B ทั้งหมด คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับนั่นจะเป็นการดีสำหรับเวียดนามซึ่งเป็นความท้าทายอย่างแท้จริงสำหรับโค้ชชาวฝรั่งเศส คอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามต่อไปเลยนะครับยังไม่จับฉลากก็รู้ผลซะแล้ว คอมเมนต์ท่านนี้พูดถึงไทยนะครับคอมเมนต์ของแฟนบอลต่อไปเลยฉันชอบดูเวียดนามและไทยต่อสู้กัน คอมเมนต์เวียดนามคนต่อไปเลยนะครับสัตว์ประหลาดทั้ง3ตัวรวมอยู่ในกลุ่ม B มันน่าลุ้นมาก คอมเมนต์ท่านนี้คนต่อไปเลยโปรดมอบเหรียญให้แก่กัมพูชาก่อนเลย คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับเวียดนามจะไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่ม คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ เวียดนาม ไทย มาเลเซีย ไปอยู่ด้วยกันทำไม คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลย ถ้าบอลเวียดนามจะแข็งแกร่ง คู่แข่งไหนก็ไม่น่ากลัว แต่ไม่ต้องพูดถึงบรูไนที่น่ากลัวนะ คอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามของคนต่อไปเลยนะครับ เวียดนามอยู่กรุ๊ปแห่งความตาย แล้วอันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายจริงๆนะครับ ของคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนาม ปีนี้เวียดนามจะตกรอบแบ่งกลุ่ม จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์และความเห็นทั้งหมดนี้ แล้วนี่ก็จะเป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนบอลกัมพูชาและแฟนบอลเวียดนาม ถ้าผิดพลาดการใดผมก็ขอกราบอภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment แล้วสามารถเป็นกำลังใจให้กับช่อง Star Comment ต่อไปด้วยนะครับ แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกท่าน